สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่อง ลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ครับสำหรับ วันนี้นะครับลุงพงษ์ก็จะพาท่านผู้ชม มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเลี้ยงเป็ดนะครับว่า เราเลี้ยงเป็ดแบบไหนนะครับจะได้ คุ้มค่านะครับได้รับผลคุ้มค่า ที่สุดนะครับจากประสบการณ์ที่ลุงพงษ์เลี้ยงเป็ดมานะครับ ก็ เคยเลี้ยงทั้งที่มีสระน้ำนะครับในสระน้ำแล้วก็เลี้ยงแบบบนบกนะครับแล้วก็พบว่า ในการเลี้ยงในสระน้ำเนี่ยคือจะมี ความคุ้มทุนน้อยนะครับ แล้วก็ พบว่านะครับเป็ดจะเล่นน้ำนะครับทำให้เป็ดไม่ อาจจะเขาได้รับอิสระนะครับเราไม่ยอมกินอาหารน้ำหนักเขาจะน้อยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เวลาเขาไข่เนี่ยเขาก็ไข่ในน้ำทำให้เราเก็บไข่ได้ยากก็ นั่นก็หมายถึงว่าก็เกิดความสูญเสีย นะครับ สูญเสียทั้งบางทีทั้งกำไรและต้นทุนด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็คือการ เลี้ยงเป็ดแบบ ในน้ำนะครับ ทีนี้เรามาดูการเลี้ยงเป็ดบนบกนะครับการเลี้ยงเป็ดบนบกเนี่ยก็เราก็จะสามารถควบคุมได้ง่ายนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า เนี่ยเราสามารถ ควบคุมเรื่องอาหารนะครับ เรื่องน้ำนะครับ แล้วก็เรื่องที่อยู่อาศัยของเป็ดนะครับหรือสถานที่เลี้ยงนะครับเราก็สามารถควบคุมได้นะครับแล้วเขาก็สามารถไข่ เป็นที่เป็นทางมากขึ้นนะครับแต่ว่าในการไข่เนี่ยก็ให้เขาเลือกเอานะครับ การเข้าไปไข่เนี่ยให้เขาเลือกเอา นะครับว่าเขาจะไข่ในสถานที่แบบไหนนะครับเลือกตามสบายเลย นะครับ อย่างเรื่องอาหารนะครับ ของลุงพงษ์เองก็จะใช้ถ้าท่านผู้ชมได้เข้ามาดูคลิปเนาะ ก็จะมีกากมะพร้าวนะครับ1ส่วน นะครับ เอาสัก4ส่วนแล้วกันนะครับ จะได้ เข้าใจรายละเอียดได้มากขึ้นนะครับกากมะพร้าว4ส่วนนะครับรำละเอียด4ส่วนแล้วก็ปลายข้าว1ส่วนนะครับส่วนใครจะผสม EM ไปด้วย นะครับหรือว่า น้ำตาลหรือเกลือไปด้วยก็ยิ่งดีนะครับ เนี่ย และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราเลี้ยงบนบกนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับท่านผู้ชมนี่ อย่างของลุงพงเองนะครับ นี่ก็จะมีนี่ นะครับ ก็จะมี ตะข่ายเอ็นนะครับ เนี่ยป้องกันงูนะครับ กันแมวกันหมานะครับเข้ามารบกวน เป็ดที่เราเลี้ยงนะครับ เนี่ย น้ำเราก็ให้แค่นี้พอนะครับไม่ให้เขาลงเพราะเป็ดนิสัยเขาชอบลงไปเล่นน้ำให้เขาลงไปเล่นได้แค่ตัวเดียวพอ นะครับแต่ถ้าเป็นสนามเขาลงไปเล่นหมดไม่ยอมกินอาหารนะครับ แล้วก็เขาก็จะไป ไข่ในน้ำเราก็หาไข่ไม่เจอแทนที่เราจะเพิ่มจำนวนเราก็ไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้นะครับ แต่ถ้าแฉะอย่างเงี้ย เขามาไซส์กินนะครับ เราต้องรีบเอาแกลบหรือเอาดินมาถมแล้วอันนี้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะครับ นี่ แต่ที่ขาดไม่ได้นะครับเผื่อ FC ใหม่แต่ FC เก่าก็พอทราบดีอยู่แล้วนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ น้ำแดงๆก็คือไบโอ B12 นะครับซองเขียวๆเนาะ นี่อัตราส่วนก็คือ1 ซองนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับนี่ เป็น วิตามินบำรุงนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ต้องใช้เยอะๆเลยนะครับ ก็ให้ไปนะครับช่วงแรกเกิดเนี่ยต้องให้ตลอดนะครับ แรกเกิดถึง2 สัปดาห์เนี่ยต้องให้ตลอดเลยที่เหลือก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ นี่แหละครับก็คือการเลี้ยงเป็ดบนบกเนี่ยก็จะดูแลง่ายแล้วก็เวลาเขาไข่เรามาดูเวลาเขาไข่นะครับเขาก็จะไข่เป็นที่เป็นทางแล้วเราสามารถ ดูครับอันนี้เขามาไข่ นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ เขาก็จะฟักแล้ว นะครับ เนี่ยเขาไปกินอาหารอยู่นะครับถ้าเป็ดที่กำลังฟักเนี่ยก็เอาอาหารกับน้ำเนี่ยไว้ใกล้ๆนิดนึงเพราะว่าเขาใช้พลังงานเยอะเนาะ นี่แหละครับก็ ข้อแตกต่างระหว่างการ เลี้ยงเป็ดบนบกกับ เลี้ยงแบบที่มีสระน้ำนะครับท่านผู้ชม ก็ความคุ้มทุนคุ้มค่านะครับก็จะเป็นที่บนบกเนาะ ครับสำหรับเช้านี้ลุงพงศ์ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้กับลุงพงษ์ด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ